สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำเค้กลูกส้มด้วยหม้ออบลมร้อนครับ และใกล้เข้าเทศกาลตรุษจีนแล้วเป็นอีกหนึ่งเมนูขนมมงคลที่ทุกคนจะต้องลองทำกันดูครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเค้กที่เราเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนครับ โดยเริ่มจากใช้ไข่ไก่ไข่แดงเบอร์สอง สองฟองครับ น้ำตาลทราย ยี่สิบห้ากรัมครับ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาครับ แล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี สังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายหรือไข่แดงของเรามีสีอ่อนลงครับ จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าหรือนมลงไป สี่สิบ กรัมครับ แล้วตามด้วยกลิ่นส้มครึ่งช้อนชาครับ เติมสีผสมอาหารสีส้มตามชอบครับ ใส่น้ำมันรำข้าว ยี่สิบเจ็ด กรัมครับ แล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งเค้ก ห้าสิบ กรัมครับ ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ แล้วร่อนส่วนผสมของแห้งลงในชามผสมได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หรือสังเกตว่าจนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้อย่าคนนานนะครับ เพราะจะทำให้เค้กของเราเหนียวได้ครับ เดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมของไข่แดงเอาไว้ก่อนครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นไข่ขาวสองฟองที่แยกออกจากไข่แดงเมื่อตอนต้นครับ แล้วเราก็บีบน้ำมะนาวลงไปสักประมาณหนึ่งซีกหรือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางครับ ตีจนไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดครับ พอเราตีจนได้ลักษณะประมาณนี้ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก ยี่สิบห้ากรัมครับ โดยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบครับ เมื่อเราใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆครับ จนไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เพื่อความเนียนของไข่ขาวครับ ผมจะตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำอีกสักประมาณ สามสิบ วินาทีครับ แล้วเราก็จะได้เนื้อไข่ขาวที่เนียนนุ่มละเอียดพร้อมที่จะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้แล้วครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีปริมาณไม่มากครับ ผมจะแบ่งไข่ขาวมาผสมกับไข่แดงประมาณสองรอบครับให้เพื่อนๆใช้ไม้พายครับ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ สำหรับใส่ไข่ขาวรอบแรกผมจะตะล่อมให้เข้ากันสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปครับ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยครับ เทคนิคสำหรับขั้นตอนนี้จะต้องใช้ความเบามือและใช้เวลาไม่นานในการผสมครับ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำไปเทใส่พิมพ์กันครับ พิมพ์ที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นพิมพ์ลูกส้มเบอร์ เอช หนึ่งสาม ครับ และผมก็จะวางพิมพ์ลูกส้มไว้บนขันข้าวเบอร์แปดครับ จากนั้นเราก็จะตักเนื้อเค้กใส่ลงไปในพิมพ์ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์ครับ ในคลิปนี้ผมรู้สึกว่าใส่เนื้อเค้กเยอะเกินไปครับ ก็เลยได้ประมาณ สาม พิมพ์ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนแบ่งได้ประมาณสัก สี่ พิมพ์จะพอดีครับ แล้วผมก็จะทำการเคาะพิมพ์สัก สามสี่ ครั้งครับ เพื่อไล่ฟองอากาศครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเอาใจเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบครับ โดยจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เตาอบก็อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ พอเราอบจนครบเวลาและเค้กของเราก็สุกแล้วให้เพื่อนๆนำเค้กออกจากเตาและนำไปคว่ำลงบนตะแกรงได้เลยครับ ให้พักทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ จากนั้นเราค่อยนำออกจากพิมพ์กันครับ พอเราพักจนครบเวลาแล้วเราก็นำพิมพ์ออกจากเนื้อเค้กได้เลยครับ และผมอยากจะบอกว่าเนื้อเค้กสูตรนี้ไม่ว่าจะอบในหม้ออบลมร้อนหรืออบในเตาอบเนื้อเค้กของเราก็มีความนุ่มมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพักเค้กไว้ให้เย็นสนิทจากนั้นเราก็จะมาทำซอสส้มกันครับ โดยจะเริ่มจากใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมครับ แล้วตามด้วยน้ำส้มเข้มข้นตาควีน เก้าสิบ กรัมครับ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมครับ แป้งกวนไส้ สิบแปด กรัมครับ ถ้าไม่มีสามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วเติมสีผสมอาหารสีส้มลงไปตามชอบครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเตาโดยใช้ไฟกลางครับ แล้วคนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราเริ่มร้อนครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมของเราร้อนและมีไอลอยขึ้นครับ ให้เพื่อนๆลดไฟลงเหลือไฟอ่อนครับ จากนั้นเราก็จะคนซอสของเราต่อไปเรื่อยๆครับ จนซอสของเราข้นขึ้นและเห็นเป็นรอยตะกร้อ หรือสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าซอสของเราเดือดปุดๆครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ พอซอสของเราเดือดเพื่อนๆก็ยกหม้อออกจากเตาได้เลยครับ เราจะเติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวสักประมาณหนึ่งซีกหรือตามชอบครับ ต่อไปผมจะใส่เนยสดรสเค็ม ยี่สิบ กรัมครับ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนซอสต่อจนกว่าเนยของเราละลายจนหมดครับ ในระหว่างนี้เราก็พักซอสไว้ให้พออุ่นๆครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเนื้อเค้กกันต่อเลยครับ โดยผมจะใช้หัวบีบครับ เจาะรูเนื้อเค้กของเราเพื่อสอดไส้ซอสส้มลงไปในเนื้อเค้กครับ พอเราเจาะเนื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ผมก็จะนำเนื้อเค้กที่เหลือครับ เก็บเอาไว้ครับ เพื่อเป็นจุกในการปิดซอสส้มของเราครับ และเพื่อนๆสามารถใช้ปลายช้อนครับ ค่อยๆแซะเนื้อเค้กออกอีกได้ครับ เราจะได้ใส่ซอสส้มได้เยอะหน่อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำซอสส้มมาหยอดลงในรูที่เราเจาะเอาไว้ครับ เราจะใส่ซอสส้มให้เกือบเต็มครับ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อเค้กที่เหลือมาปิดรูให้สนิทครับ เดี๋ยวเราใส่ไส้ให้ครบทั้งหมด สาม ชิ้นเลยครับ จากนั้นผมก็จะยกตะแกรงมาไว้บนถาดเพื่อเตรียมตัวราดซอสส้มกันครับ แล้วเราก็จะค่อยๆราดซอสส้มลงบนเนื้อเค้กครับ จากนั้นซอสส้มของเราที่เป็นส่วนเกินก็จะไหลลงในถาดครับ และเพื่อนๆสามารถราดซอสส้มได้ สองถึงสาม รอบเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ซอสมีความหนาขนาดไหนครับ และเทคนิคในการราดซอสส้มครั้งที่สองและสามครับ เพื่อนๆจะต้องพักซอสส้มให้เซ็ตตัวดีก่อน แล้วเราค่อยทำการราดอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะได้ซอสส้มที่มีความหนาครับ สำหรับซอสส้มที่ไหลลงบนถาดแบบนี้ครับ เพื่อนๆสามารถนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งได้ครับ จากนั้นเราก็จะพักเค้กทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวดีครับ ผมแนะนำให้แช่ตู้เย็นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ พอซอสของเราเซ็ตตัวดีครับ เราก็จะย้ายเค้กลูกส้มของเรามาวางไว้บนฐาน หรือในกล่องที่เราเตรียมเอาไว้ครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องระวังให้ดีครับ ผมใช้สปาตูล่าสองอันเพื่อย้ายเค้กของเรามาวางไว้บนฐานครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกล่องเค้กลูกส้มโดยเฉพาะครับ ก็สามารถย้ายลูกส้มของเราไปวางบนกล่องได้เลยครับ เพื่อความสมจริงและสวยงามของเค้กลูกส้มของเรา ผมจะใช้ใบแก้วครับ เสียบตกแต่งให้เป็นใบส้มตรงกลางได้เลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กลูกส้มของเราในวันนี้ครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปฝึกและหัดทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ